พี่ท่านนี้ครับตกเป็นผู้เสียหายของกระบวนการแอปเงินกู้ผิดกฎหมายครับบอกว่าเจอแล้วทำยังไง แบบนี้ฮะเมื่อไหร่คุณตกเป็นผู้เสียหายของกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายหรือว่าภัยออนไลน์ทุกรูปแบบนะครับช่องทางในการที่จะมีการติดต่อประสานงาน กับทางตำรวจเนี่ยคือว่าสายด่วน LC 1441ครับโทรไปได้เลยแต่ว่า อาจจะต้องรอสายนานหน่อยเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยมีคนโทรแจ้งเยอะมากเป็นหลักพันสาย นะทางที่ดีครับก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยการที่เข้าไปแจ้งความที่สภ.หรือว่าสน.ในพื้นที่นะครับคุณเอาหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความกับทางตำรวจ ระบุว่าต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวันนะต้อง ระบุไปเลยดำเนินคดีถึงที่สุด นะครับแล้วก็แจ้งความมาทางออนไลน์ด้วยนะครับที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com นะฟังไม่ทันก็คือว่าดูย้อนหลังครับในช่องทางของไทย PBS ก็ได้นะฮะช่องทางออนไลน์นะครับก็พิมพ์ในเรื่องเกี่ยวกับพวกแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะเราเนี่ยเชื่อว่ามีความเชี่ยวชาญพอในการให้คำปรึกษาชาวบ้าน ผู้ที่ว่าเดือดร้อนนะครับเรามีการนำเสนอประเด็นเพื่อเตือนภัยผู้คนมาเป็นเวลานานแล้ว นะฮะ นี้ถ้าเกิดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการลวงคุณให้คุณกลัวแอบอ้างว่าเขาจะฟ้องร้องคุณคุณทำผิดเขาโทรขู่คุณ จะประจานคุณนะฮะอันนี้คุณต้องทำใจหน่อยว่าตอนที่ว่าคุณไปกดยอมรับ ในระบบมันเนี่ยมันสามารถที่จะเอาพวกข้อมูลส่วนตัวคุณไปได้ พวกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว นะฮะเบอร์โทรศัพท์ในมือถือของคุณทั้งหมดเลย และเขาก็จะโทรไปทวงกับบุคคล2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรเงี้ยตามกฎหมายทำไม่ได้ เขาข่มขู่คุณว่าเขาจะลงพื้นที่อะไรประมาณแบบนี้ทำให้คุณเนี่ยหวาดกลัวเขาว่าเขาจะมาทำร้ายอะไรอย่างนี้นะฮะหรือบางทีเขาจะใช้วาจาไม่สุภาพเนี่ยนะ คุณก็ต้องเก็บหลักฐานเอาไว้เพื่อแจ้งความกับทางตำรวจ นะสิ่งหนึ่งเลยที่จะต้องรับมือคือว่าคุณไม่ต้องกลัวครับ มันขู่ได้มันขู่ไปนะมันไม่มาลงพื้นที่หรอกเพราะว่ามันทำงานแบบดาวกระจายครับมันทำงานอยู่ กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆตามหอพักตามอพาร์ตเมนต์ตามบ้านเรือนอะไรเงี้ย นะฮะแล้วก็ฐานจริงๆมันก็จะอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับแต่ว่าว่าจ้างคนไทยเนี่ยให้เป็นคนคอยทวงเงินคุณอะไรอย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็นไปได้คุณก็บอกเขาเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณได้เงินเข้ามาแล้วนะสมมตินะ คุณก็บอกเขาว่าคุณต้องการชดใช้เงิน ไม่ได้หนีหนี้แต่ว่าขอชดใช้ที่หน้าสภ.หรือว่าสน.นะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยพอคุณกลัวนะคุณก็จะกู้เงินแบบว่าเป็นลักษณะงูกินหางมันไม่จบไม่สิ้นสักที นะฝากติดตามด้วยนะครับรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กดหมายเลข3นะครับ 14:05 น.จนถึงเวลา 15:00 น.นะครับผมเป็นนักจัดรายการเองนะเราคอยเตือนภัยผู้คนตลอดรวมถึงนะเรื่องที่เป็นปัญหาของสังคมครับเราหาทางออกให้กับประชาชนนะฝากติดตามด้วยนะครับ